บถามค่ะ ให้นมลูกกินน้ำใบกระท่อมได้ไหม กินไปแล้ว2 ขวด มึงดูชื่อกลุ่มคนท้องคุยกัน ต้องถามไอ้โพฮะไอ้โพผู้เชี่ยวชาญด้านใบกระท่อมอะ ตัวมันเองอะอาจจะไม่ค่อยเชี่ยวชาญแต่ผมเชื่อฮะพี่สาวมันอะเชี่ยวชาญมากฮะ เรานอกเรื่องแป๊บนึงคือท่านผู้ชมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับทุกวันนี้เนี่ยใบกระท่อมปลดล็อกนะครับผมให้เป็นพืชที่ถูกกฎหมายแล้วนะครับวันก่อนผมคุยอะไรอย่างเงี้ยนะครับโหป๋าเคยลองเปล่าผมบอกไม่เคยอ่ะเดี๋ยวผมส่งไปให้ผมมีเพียบเลย จากเพจหมอแลบแพนด้า